สวัสดีครับวันนี้พามาเที่ยวตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับ เที่ยวตลาดน้ำ ตลิ่งชันนะครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับผมประเสริฐ พาเที่ยว channel นะครับวันนี้พามาเที่ยวตลาดน้ำ มีต้นไม้ดอกไม้ นะครับต้นไม้ดอกไม้ดอกกุหลาบนี่นะครับ ต้นไม้ดอกไม้สวยๆนะครับที่ตลาดนี้ก็มีนะครับ ขายกล้วยสวนกล้วย มีปุ๋ยมีอะไร นะครับ ใช้ดอกไม้ต้นไม้มีนะครับ ออกมาออก ขายอาหารต่างๆนี่คือตลาดน้ำนะครับ มีสะเดาน้ำปลาน้ำปลาหวานนะครับปลาหวานมะม่วงเบามะม่วง นะครับ สวยงามนี่คือตลาด น้ำ นะครับตลิ่งชันนะครับ ตลาดน้ำตลิ่งชัน ขายของกระจิบกระจิบนะครับ พาเดินเข้าไปใกล้ๆ ตรงโน้นว่ามีอะไรนะครับ นี่นะครับคือตลาดน้ำของแท้นะครับมีเรือนะครับมีเรือ มีเรือพายเรือแจวนะครับไปให้ชม เราเป็นที่ มีเรือนะครับนั่งแจวนั่งได้ นี่คือตลาดน้ำตลิ่งชันครับ นะครับยืนยันว่านี่คือตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับ ตลาดน้ำตลิ่งชันมีที่ให้พักนั่งพัก ทานอาหารก็มีนะครับ เพื่อนๆนี่คือตลาดน้ำตลิ่งชันครับ ไปกันนะครับผมสวยๆงามนะครับมีกับข้าวกับปลาอาหารมากมายนะครับ สวยๆงามๆจะพาเดินพาชม ความสะสมสะสม นะครับ
Mélangé.
นี่คือทางรถไฟนะครับ สะพานรถไฟอันนี้โป๊ะนะครับเป็นโป๊ะสำหรับขายอาหารทานอาหารนะครับเป็นโป๊ะ เรือโป๊ะนะครับ ครับ เราจะพานั่งเรือก็ได้นะครับมีเรือนะครับ สวัสดีครับนี่คือตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับ ตลาดน้ำตลิ่งชันเดี๋ยวจะพาเดินพาชมบรรยากาศนะครับ อันนี้มีเรือ เช่าเหมาลำนักท่องเที่ยวนะครับ เช่าเหมาลำนักท่องเที่ยวเขากำลังจะทำท่าน้ำท่าเรือ ให้คนเข้ามาเดินมาเที่ยวนะครับ นี่จะเห็นว่าวิถีชีวิตคนในคลอง นะครับ นี่คลองตลิ่งชันนะครับ ตลิ่งชัน อันนี้คือคลองชักพระนะครับตลิ่งชันนะครับคลองชักพระตลิ่งชัน มันก็จะพาถ่ายพาชมเราไม่มีข้อมูลอะไรมากมายนะครับนึกอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวนะครับ เราไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยบอกตรงๆ นะครับเพราะเราอยากจะนั่งรถมาเที่ยวเราก็นั่งนั่งรถไฟสายสีแดงมานั่งรถไฟรพทมาจากสถานี บางกอกน้อยก็ได้นะครับลงที่ตลิ่งชันนะครับขอบคุณครับที่เข้ามาชมครับ ผมประเสริฐ พาเที่ยว channel นะครับวันนี้จะพาเดินพาเที่ยวพาชม ของดีของตลิ่งชันหรือตลาดน้ำตลิ่งชันอันนี้ที่พักคอยของผู้โดยสารสำหรับที่จะเดินทางไปยังที่ต่างๆนะครับ คือ พี่น้อง เพื่อนๆ ทางรถไฟนะครับ สะพาน ข้ามคลอง นี่คือทางรถไฟครับเพื่อนๆเป็นยังไงอันนี้ไม่ใช่ที่ไหนนะครับอันนี้ตลิ่งชันนะครับตลิ่งชัน ครับ ตลาดน้ำตลิ่งชันก็มีรถไฟผ่านนะครับ มีเหลือมีเรือให้เช่าเหมาลำ ผมก็ไม่มีข้อมูลอะไรมากมายนะครับ รู้แต่ว่าพามาเที่ยว ตลิ่งชันตะกี้นี่ เขาเรียกว่าคลองชักพระอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราไม่เคยมา ก็มา นึกอยากจะมาเที่ยวก็มาเที่ยว เดี๋ยวไปเดินเที่ยวเดินหลายๆที่ของเขตตลิ่งชันเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปในเขต ว่ามีอะไรนะครับ อันนี้เขาเป็นเรือของลูกทัวร์เช่าเหมาลำ นะครับ เพื่อนๆนี่ อันนี้เขาก็มีให้เดินให้เที่ยว ครับมีเรือ เรือเช่าเหมาลำนะครับนักท่องเที่ยวมาเขาก็เช่าเหมาลำไปอย่างนี้ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไป ดูชม พาชมหลายๆที่ เราเคย นี่มาเราก็นั่งรถไฟ จากบางซื่อมานะครับรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าสายสีแดงไปชานเมืองนะครับก็นั่งจากบางซื่อแล้วก็มาสุด ปลายทางที่ ตลิ่งชันแล้วครับปลายทางที่ตลิ่งชัน ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาชมครับ ผมประเสริฐ พาเที่ยว channel ครับ อันนี้คือบรรยากาศที่มองเห็นว่าตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับ อันนี้เราจะพาเดินพาชม ว่ามันมีอะไรมั่งนะครับ เอาประมาณนี้ก่อนครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาชมครับ อย่าลืมติดตามทางช่องนะครับ ผมประเสริฐ พาเที่ยว channel นะครับ ทางช่อง YouTube ถ้าเพื่อนๆอยากเข้าไปชมก็เข้าไปชมได้ที่ช่องประเสริฐพาเที่ยวนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาชมครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาชมครับ ขอบคุณครับ ผมประเสริฐ พาเที่ยว channel ครับ ขอบคุณมากครับ